รัฐมนตรีเผย การคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ถือเป็นปัจจัยสำคัญต่อการพัฒนาประเทศ สร้างความไว้วางใจต่อผู้บริโภค และจากนักลงทุนจากต่างประเทศค่ะ นายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เน้นย้ำเรื่องการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล คือปัจจัยสำคัญในการส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล ที่จะทำให้ธุรกิจมีความน่าเชื่อถือ สร้างความไว้วางใจให้กับผู้บริโภค และยังเป็นการส่งเสริมการลงทุนจากต่างประเทศ ที่จะเข้ามาสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศในภาพรวม นอกจากนี้ยังเน้นย้ำบทบาทที่สำคัญของการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ว่าสำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศในหลายมิติ โดยเฉพาะในยุคเศรษฐกิจดิจิทัล ที่ข้อมูลกลายเป็นทรัพยากรสำคัญในการขับเคลื่อนธุรกิจ ภายในงาน Data Privacy Day 2025 หรือวันคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งจัดกิจกรรมโดยสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล หรือสคส หรือ PDPC โดยนายเวทางพ่วงทรัพย์ รักษาการแทนเลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล กล่าวถึงงานดังกล่าว ว่าเป็นการตอกย้ำถึงภารกิจที่สำคัญของสคส ในการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ในการสนับสนุนการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัล โดยเฉพาะมาตรการการรักษาความมั่นคงและปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคล และเป็นเรื่องของ Cyber Security ในการป้องกันภัยคุกคามทางไซเบอร์ต่อข้อมูลส่วนบุคคล ป้องกันไม่ให้เกิดการรั่วไหลของข้อมูลส่วนบุคคล โดยเฉพาะปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ได้รับข้อมูลที่รั่วไหล แล้วนำไปหลอกลวงประชาชนทำให้เกิดความเสียหาย สอดรับกับนโยบายข้อมูลรั่วไหลเป็นศูนย์ของสคสที่กำลังดำเนินการอย่างเข้มข้น เพื่อให้บรรลุถึงความปลอดภัยในการคุ้มครองข้อมูลแก่ประชาชนให้ได้ สำหรับกิจกรรมในงาน Data Privacy Day นี้ ประกอบไปด้วยกิจกรรมหลักๆที่สำคัญ ในด้านของการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของสคส ได้แก่ การมอบโล่รางวัลจากนายกรัฐมนตรี นางสาวแพทองธารชินวัตร แก่ผู้ชนะเลิศในโครงการตอบปัญหากฎหมายด้านการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล และโครงการแข่งขันนวัตกรรมด้านการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งทางสคสได้ร่วมมือกับธนาคารกรุงไทย โดยมีนิสิตนักศึกษาเข้าร่วมโครงการจากทั่วประเทศ
การเพิ่มโทษ บุคคลที่เอาข้อมูลไปเผยแพร่โดยไม่ได้รับความยินยอมจากเจ้าของข้อมูล หนึ่งเอาไปเผยแพร่ สองเอาไปขาย นะครับ อันนี้มีความผิดและมีโทษเพิ่มขึ้นเยอะนะครับ เรียกว่าโทษสูงสุดเนี่ยจำคุก5 ปีนะครับไม่น้อย ปรับ5 ล้านบาทนี่ไม่น้อยนะครับ เพราะนั้นแล้วเนี่ย พระราชกำหนดนี้จะเป็นการสร้างความสำคัญของเรื่องข้อมูลส่วนบุคคลว่าต่อไปนี้เรื่องนี้มีความสำคัญ ใครจะละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลของใครไม่ได้แล้วนะครับ